ขอเจริญพร ท่านผู้อำนวยการภนิดานพชำนาญ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน คณะคุณครูพ่อแม่ผู้ปกครอง ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ธรรมะสวัสดีลูกๆนักเรียนทุกๆคน ในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่เก้า ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นระยะเวลา ห้า ปี จึงขอถือโอกาสนี้ พูดธรรมะเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ให้กับท่านทั้งหลายได้รับฟัง ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราพระองค์ทรงมีพระเมตตามีพระวิริยะอุตสาหะ เสด็จไปในที่ต่างๆทั่วราชอาณาจักร เพื่อที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประสบนิกรของพระองค์นั้นได้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากการอยู่ร้อนนอนทุกข์ ทรงมีโครงการในพระราชดำริมากมายหลายร้อยหลายพันโครงการ ซึ่งล้วนแต่เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อประสบนิกรของพระองค์ ฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นพระองค์ทรงมีคุณูปการ อย่างมากมายมหาศาลต่อประชาชนชาวไทยของพระองค์ และพระองค์ก็ยังทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกคือผู้ที่คอยค้ำจุนบำรุงพระพุทธศาสนานั้นให้ยืนยงสถาพรมาได้จนถึงปัจจุบันเช่นเดียวกัน จริยาวัตรที่พระองค์ทรงประพฤติมาตลอดนั้น ล้วนแต่เป็นคุณงามความดีจนเป็นที่ประจักษ์ให้แก่นานาอารยประเทศ ได้กล่าวขานได้ยกย่อง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ในฐานะที่เป็นประสบนิกรของพระองค์ ก็จะต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระองค์นั้นทรงประชวร จะเข้ารับการผ่าตัดจากแพทย์ผู้ที่เฝ้าถวายการรักษา ซึ่งในขณะนั้นก็มีเหตุการณ์สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราพระองค์ก็ทรงเป็นห่วงตรัสกับแพทย์ผู้ที่ถวายการรักษาว่า ทรงมีความเป็นห่วงเป็นใยต่อประสบนิกรของพระองค์ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ นี้แสดงให้เห็นว่าพระองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั้น ไม่เคยเป็นห่วงพระองค์เองเลย มีแต่เป็นห่วงประสบนิกรของพระองค์ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายควรที่จะภาคภูมิใจในฐานะที่เรานั้นเป็นประสงค์นิกรของพระองค์ จึงกล่าวได้ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าพร้อมกับกษัตริย์ทุกๆพระองค์นั้น ล้วนแต่ทำคุณูปการให้กับประเทศชาติด้วยดีตลอดมา เราในฐานะที่เป็นประสงค์นิกรของพระองค์นอกเหนือจากสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ควรที่จะปฏิบัติตามพระราชดำริของพระองค์ที่ได้ทรงประทานเอาไว้ แล้วทำตนนั้นให้เป็นประโยชน์แก่สังคมแก่ประเทศชาติไม่ก่อความวุ่นวายไม่สร้างความเดือดร้อนรักชาติรักพระมหากษัตริย์ ดังบาลีที่ว่าปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาถือว่าเป็นมงคล สูงสุดในชีวิตของเรา ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ในโอกาสที่ คล้ายกับวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นได้น้อมรำลึกนึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์และร่วมเป็นอันหนึ่งอันเดียวคือร่วมกันประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีให้สมกับที่เป็นประสงค์นิกรที่ดีของพระองค์ตลอดไป ก็ขอฝากธรรมะให้กับท่านทั้งหลายได้รับฟังไว้เพียงแค่นี้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าอันเป็นที่รักของท่านทั้งหลาย ขอเจริญพร